ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดหมูกรอบอีกแล้วครับผม เมนูหมูกรอบนี่จะเฮ็ดเรื่อยๆประจำนะครับผม เฮ็ดกินเองง่ายๆครับผม เมนูนี้แซ่บครับผม ของมักเลยพี่น้อง เฮ็ดกินเองง่ายๆครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดครับมื้อนี้ครับผม เฮ็ดตามครัวข่อยเองนี่ เฮ็ดกินได้เองง่ายๆเลยพี่น้อง เริ่มจากเอาหมูสามชั้นครับ เอาไปต้มครับผม ต้ม 30 นาที ต้มเอาแค่หนังลงนะครับพี่น้อง พอได้ 30 นาทีแล้วมาจิ้ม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 ครับผม นี่ จิ้มทุกชิ้นเลยเด้อครับพี่น้อง จิ้มให้พรุนเลยครับผม นี่ เฮ็ดกินเรื่อยๆครับ หมูกรอบนี่ครับ ของแซ่บครับผม จิ้มแล้วก็มาบั้งครับพี่น้อง บั้งแล้วก็ทาเกลือครับผม ทาเกลือด้านหนัง ด้านเนื้อครับผม นี่ครับ สังเกตเบิ่งเนื้อมันยังแดงๆอยู่ครับผม เพราะว่าเขาต้มแต่หนังมันครับผม ทาเกลือแล้วแช่น้ำส้มสายชูครับผม 15 นาที มื้อนี้ผมจะเฮ็ดอบด้วยหม้ออบลมร้อนครับผม นี่ครับ จัดเรียงให้ความร้อนโดนสม่ำเสมอครับผม ผมจะอบด้วยไฟ 250 องศา 1 ชั่วโมงครับผม หรือจนกว่าหนังจะแห้งครับผม นี่ครับ ของผมหนังแห้งได้ประมาณนี้ก็พักให้เย็นครับพี่น้อง พักให้เย็นแล้วก็เอาไปทอดครับผม ตั้งน้ำมันร้อนเอาลงทอดเลยครับผม นี่เบิ่งทางหนังมันความฟู พี่น้องมักแบบใดก็จัดการเลยครับ แล้วก็พลิกด้านหนังลง ด้านเนื้อลงครับพี่น้อง นี่ สองชิ้นแรกครับผม เรียบร้อย อีกสองชิ้น เอาลงทอดให้ครบทุกชิ้นเลยครับผม มีสี่ชิ้นครับมื้อนี้ครับผม นี่ ได้ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม หมูกรอบทำกินเองได้ง่ายๆครับผม พักให้เย็นครับพี่น้อง พอเย็นแล้วเดี๋ยวเอาไปสับกันครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผม เบิ่งความกรอบความฉ่ำครับผม กรอบนอกฉ่ำในแน่นอนครับผม นี่ สุดจัดเลยพี่น้อง อื้อหือ ฉ่ำๆครับผม เดี๋ยวไปหั่นไปจัดจานกันครับพี่น้อง มื้อนี้จะกินกับน้ำจิ้มถั่วตัดครับผม นี่ จัดจานเรียบร้อยครับผม หมูกรอบสวยๆเลยครับพี่น้อง เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดแซ่บๆ นี่ครับ เข้ากันเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง นี่น้ำจิ้มถั่วตัดสีสันครับผม มื้อนี้จะมีใบโหระพาครับ ผักกาดขาวครับผม แตงกวาครับผม เป็นผักครับผม มา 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 พี่น้องมาแซ่บนำกันครับผม ฤกษ์งามยามดีเลยครับผมนี่ มา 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 เบิ่งครับ คุยเข้าไปครับผม น้ำจิ้มถั่วตัดนัวๆ ข้นๆ ครับพี่น้อง สุดจัดครับผม